น้องไอวี่กำลังจะโตหน้าเรียวขึ้นนะ น้องไอวี่หน้าเรียวขึ้นนะครับ เอฟ เอฟ น้องไอวี่ น้องไอวี่ น้องไอวี่กำลังโต หน้าเรียวขึ้นนะครับ เด็ก 23 วัน เด็ก 23 วัน ครับ ครับ เด็ก 23 วัน น้องไอวี่หัดเดิน เอ้ย หัดเห่าเหรอ เห่ายายเหรอ หัดเห่าได้เหรอ เอ๊ะ น้องไอวี่สู้สู้เหรอลูก น้องไอวี่สู้สู้ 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 หัดเดินนี่ค่ะ พ่อเขา คนที่ถามนะคะ พ่อเขาสีอะไรนะคะ ได้ลูกสีดำสองตัว <laughs> พ่อเขามีพวงหางตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ